คือก็ต้องเรียนนะครับว่า เรื่องดอกเบี้ยก็เป็นปัญหาเรื่องต้นทุนทางการเงิน หนึ่งในต้นทุนเหมือนกัน ผมคิดว่าทางสิ่งที่ตอนนี้ภาคการส่งออกเนี่ยเผชิญ นอกจาก reciprocal ผ่านไปแล้ว เรื่องขีดความสามารถในการแข่งขันที่เราต้องพัฒนา เรื่องของกรีนที่กำลังทำอยู่ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของ ต้นทุนทางการเงิน เพราะฉะนั้นก็ดอกเบี้ยก็เป็นส่วนที่สำคัญ เพราะฉะนั้นก็หวังว่ากนง.จะพิจารณา นะครับให้เหมาะสมนะครับกับการที่เราจะลดภาระให้กับผู้กู้นะครับหรือ เอส เอ็ม อี ทั้งหลาย เรื่องที่สองนะครับที่เราฝากคือเรามีข้อสังเกตว่าตอนนี้ค่าเงินบาทแข็งมาก เราจะเห็นนะครับว่าถึงแม้ reciprocal tariff สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่เราไม่ได้พูดกันเลยเนี่ยก็คือเรื่องค่าเงินครับ การส่งออกค่าเงินเนี่ยจะต้องมีความยืดหยุ่นเพียงพอในการที่จะสามารถไม่เสียเปรียบ และต้องมีความได้เปรียบ เราจะเห็นจีนนะครับ ถ้าเราไปดูตัวเลขนะครับ จะเห็นชัดเจนมาก เราไปดูกราฟครับ ไม่ว่าจะขึ้นภาษีเท่าไหร่เนี่ยเขามีความยืดหยุ่นในเรื่องของค่าเงินมากนะครับ จนสามารถเอามาหักกลบลบหนี้แล้วไม่เสียเปรียบเท่าไหร่ แต่ของเราเนี่ยเจอทั้งโน่นก็มีภาระนี่ก็มีภาระ เพราะฉะนั้นอันนี้คือตัวกดทับขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการไทยครับ
ท่านเกรียงไกรครับคือเรื่องดอกเบี้ยนโยบายนะครับจริงๆถ้าไปดูข้อมูลในตลาดการเงินเนี่ยตลาดมีการ price in ว่าอย่างน้อยในการประชุมสามครั้งที่เหลือของปีนี้น่าจะมีการคัด ดอกเบี้ยนโยบายอย่างน้อยสองครั้งนะครับผมคิดว่าที่ตลาดมองอย่างนั้นก็เพราะว่าถ้าดูในแง่ของประเด็นหลักที่ทางกนง.ให้ความสำคัญนะครับคือสามเรื่องเรื่อง การเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็เรื่อง เสถียรภาพทางการเงินถ้ามามองเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยผมคิดว่าเฮาส่วนใหญ่ตอนนี้อาจจะให้ตัวเลขประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับซึ่งครึ่งแรกของปีเนี่ยอย่างที่ทราบอย่างไตรมาสหนึ่งออกมา สามจุดหนึ่ง ไตรมาสสองก็น่าจะสองปลายๆนะครับเป็นเพราะว่าเศรษฐกิจไทยยังได้ประโยชน์จากการ front load ส่งออกไปสหรัฐค่อนข้างมากแต่ทุกเฮาส์จะมองคล้ายๆกันนะครับว่าครึ่งหลังเนี่ย การส่งออกน่าจะได้รับผลกระทบจากการ front load ไปแล้วนะครับแล้วก็ เม็ดเงินของภาครัฐในการเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจก็มีข้อจำกัดอยู่นะครับดังนั้นครึ่งหลังของปีเนี่ยเศรษฐกิจคงชะลอลงพอสมควรนะครับดังนั้น ประกอบกับไปพิจารณาเรื่อง real interest rate คือเอาดอกเบี้ยนโยบายหักเรื่องเงินเฟ้อตอนนี้เงินเฟ้อที่ report มาล่าสุดเนี่ยติดลบอยู่นะครับแปลว่าต่อให้นโยบายดอกเบี้ยนโยบายอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เท่าเดิมเนี่ยแต่ระดับความ ตึงตัวของระบบภาวะการเงินจริงๆสูงขึ้นนะเพราะว่าเงินเฟ้อติดลบอยู่นะครับแปลว่าถ้ามองจากเกณฑ์แรกเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่แบงก์ชาติจะพิจารณากนง.จะพิจารณา accommodate มากขึ้น เมื่อกี้ผมเรียนมาแล้วเรื่องเงินเฟ้อนะครับว่าถ้าถ้าจะกังวลดอกเบี้ยต่ำไปแล้วจะกลัวว่าเงินเฟ้อจะสูง อย่างของเราเนี่ยกลายเป็นว่าเราเป็นเราประสบปัญหากับ negative demand shock ก็คือช็อคที่มากระทบ demand เราถูกไหมครับเพราะว่า global หมายถึงว่าการส่งออกของเราเนี่ยไม่ว่าจะส่งออกไปสหรัฐหรือส่งออกไปเศรษฐกิจโลกซึ่งชะลอลงทั้งหมดเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะจะอ่อนลงด้วยนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเฟ้อจะเร่งตัวจากการใช้จ่ายอะไรเกินตัวถูกไหมตอนนี้มันเป็นเรื่องของดังนั้นเรื่องเงินเฟ้อก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่กนง.ต้องกังวลใจว่าขึ้นลงดอกเบี้ยแล้วจะไปกระทบเงินเฟ้อสูงขึ้น ส่วนที่สามผมคิดว่าเรื่องของการในอดีตกนง.จะกังวลเรื่องว่าลดดอกเบี้ยแล้วกลัวจะเกิดทำให้เกิดหนี้ครัวเรือนที่สูงขึ้น แต่อย่างภาวะปัจจุบันเราจะเห็นว่าภาคครัวเรือนอยู่ในช่วงของ deleveraging จริงๆหนี้ต่อ จี ดี พี เนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับมา สี่ห้า ไตรมาสต่อติดต่อกันแล้ว เนื่องจาก ภาคภาคเอกชนเองภาคครัวเรือนเองก็มีการก่อหนี้ในอดีตค่อนข้างเยอะ ตอนนี้สถาบันการเงินไม่ใช่เฉพาะธนาคารพาณิชย์นะครับเราดูข้อมูลล่าสุดทั้งแบงก์ non-bank หรือสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยก็ระมัดระวังมากขึ้น ดังนั้น ลดดอกเบี้ยคงไม่ต้องกังวลว่าหนี้จะสูงขึ้น แต่การลดดอกเบี้ยจะช่วยทำให้ภาระทางการเงินในการชำระหนี้เนี่ย ดีขึ้นนะภาระน้อยลงก็จะช่วยเรื่องการใช้จ่ายได้นะครับในภาพรวมเราก็เลยมองว่าน่าจะมีรูมที่กนง.จะลงดอกเบี้ยได้นะครับเพียงแต่ว่าจะเกิดขึ้นอาทิตย์หน้าเลย หรือจะไปเป็นครั้งต่อไปนะครับคงเป็นเรื่องที่กนง.คงพิจารณาเรื่อง เอ่อเอ่อเรื่องกระสุนใช่ไหมเรื่อง policy space ต่างๆ แต่ในภาพรวมเรายังมองว่าทิศทางนโยบายดอกเบี้ยน่าจะเป็นขาลงอยู่ครับ